สวัสดีครับ
เอ๊ะเอาไปนะ
มาเดินคลองเตยอีกแล้ววันนี้ ไก่ดูกัน ไก่ไก่ ลงตลาดเดี๋ยวลงตลาด นี้เดินตลาด เดินตลาดเดินสลี ที่จะลงตลาดจะมีไหมน้อ
นี่นะร้านนี้นะที่เรา นี่เนี่ย วันลูกน้องพี่รอนนี่ใกล้ๆเนี่ยเสื้อดำเนี่ยสามคนเนี่ย เนี่ยร้านเนี่ย ที่ผู้หญิงผู้ชายเห็น
ร้านนี้แห้งดีวันนั้นเราไปมันเขียวอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว ปลาปลา ดีดี แมว ครับ สุดแล้ว อี
เหลืออีกสองหมื่นวันจันทร์ ตลาดนัดวันพุธจ้าวันพุธวันจันทร์ น้อง ชื่ออะไรไปไหน
You can extra ว้าว เนื้อสดเลย เนื้อปู มาแล้วเจอ
เอาอะไรไหมคะ
เอา เอาแต่เนื้อโลหนึ่งครับ
ชี้มาเลยอันไหนเดี๋ยวตัดให้หมด <laughs> ชี้มาเลย เอาอันไหนชี้
อัน อันไหนก็ได้ อันนี้ก็ได้ครับ
นี่นะ
ครับผม
เลยอ้าวหนึ่งโล
เนื้อสดนะ
เอาอะไรไหม
แล้วก็ อีกอันหนึ่งอ่ะ
อ่าว่ามาเครื่องในรวม
เครื่อง เนื้อไม่ต้องเอาเยอะเอาพวกเครื่องใน เอาตับแล้วก็อันเนี้ย
เอาไปทำอะไร
ซอยจุครับ
เอาไปจุดเดี๋ยวเอานี่เอาลิปอายเอาลิปอายไป
ได้ได้
ไอ้นี่ข้างในไอ้นี่เอาไหม
เอาครับ ตับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
พอไหมตับสวยมาก
เพิ่มอีกก็ได้ครับ ตับเพิ่มก็ได้ครับ
เดี๋ยวจะได้เนื้อน้อยนะ
ครับผม
นะ
ครับผม
เดินได้ไหม
เยอะเกินไปเออ
นี่นะ
ครับ
เอาโลนึง อะไรอีกเอาว่ามา
เอาดี
อยากค่ะ ดีได้ไง ไส้เพี้ยกันนั่นน่ะอันละยี่สิบ เลือดเพี้ยเอาไหม
เอา เอาแต่อันเอาเอาแต่ใส่แต่เนื้ออันเดียว
แยกถุงไหม
แยกครับ อันนี้ก็ยี่สิบใช่ไหม
ยี่สิบทั้งนั้นเลย อันนี้ใส่อันไหน นี่ใส่อันไหน
อันนี้ใส่อันอันนู้นครับ
อันนี้
โอเค
อันนี้ใส่อันนี้
ไม่ใส่อันนู้นอ่า
ที่เดียวกัน
อันนี้ก็เลือดเพีย
เอาขอเลือดเพี้ยชุดหนึ่ง
โอ
ยังไม่ได้ใส่เลือดเพี้ย
เค ใส่แต่เลือดเพียเนี่ย
เอาแค่นี้นะ
ครับผม <laughs>
คนก็จะไม่วางมือ
ครับ เท่าไหร่ครับ
อ่าสองโลก็สี่ร้อยหกสิบอันนี้สี่สิบเป็นห้าร้อยพอดี
อร่อยพอดีเนาะ
ขอบคุณมากพี่เก๋
อ่า
แม่ไลฟ์สดกับเขาไง ไลฟ์สด
หนึ่งสอง สาม
สี่อ่ะ
ครบนะ
ครบแล้วค่ะ
ครับ
เอามาช่างมา ได้แล้ว เนื้อน่ากิน โลนึง ไม่พอกลับมาซื้ออีกนะ
ครับ
โลหกนะ
อันนี้สดแล้วได้แล้ว สองโล
บ้านไหนไม่มีมีดทำกับข้าวยังไง
เริ่มต้นแล้วต้องไปซื้อผักอีก ทานแก้วได้นะ
แกงไงเนาะ ได้ค่ะ
<laughs> ซื้อผัก เอาว่ากระเบกนำ
นี่บอ
แม่น จักบาท
สองสี่ห้าเจ็ดสิบจ้า
ครับ ถั่วฝักยาว ที่เอาถั่วหนึ่งครับ แม่ค้าไปไหนแม่ค้า ซื้อข้าวอ่ะ
บาทยี่สิบบาทจักเลย แล้วหนูก็จะเอา
ซื้อข้าวเหนียว ผักชีไทยเนี่ย ไม่เคยเห็นผักชีฝรั่ง